พยุงหอยทอดครับแต่ตอนนี้เป็นพยุงหอยทอดบ้านริมน้ำ
ครับโอ้
บางคนชอบทานกับเป็นกับแก้มได้ แค่นี้เรียกว่าเย็นแล้วแป้งข้างนอกยังตึงในยังนุ่มอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่องทางรวย สัปดาห์นี้ครับผมมาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับข้างหลังผมก็คือร้านพยุงหอยทอดบ้านริมน้ำครับที่เขาบอกว่ามีสูตรเด็ดนะครับนั่นก็คือแป้งที่กรอบหอมหวนชวนรับประทานและที่สำคัญไม่อมน้ำมันนะครับและนี่คืออีกหนึ่งช่องทางรวยของเราในสัปดาห์นี้ครับ ครับและข้างๆผมคือพี่พยุงแสงเจริญสวัสดีครับพี่พยุงครับ
สวัสดีครับพี่
ครับหรือว่าพยุงหอยทอดนั่นเองนะ
พยุงหอยทอดครับแต่ตอนนี้เป็นพยุงหอยทอดบ้านริมน้ำ
ครับโอ้ นะครับคือเรามาตั้งทีมถ่ายทำกันที่ต้องบอกว่าตั้งแต่เช้านี่โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลย
ครับ
นะครับก่อนอื่นสอบถามพี่พยุงก่อนว่าขายหอยทอดมานานหรือยัง
ขายตั้งแต่พ.ศ. 38ปีนี้ย่างปีที่26
26 ปี
ขายทอดอย่างเดียวนะ
หอยทอดอย่างเดียวเดิมเนี่ยไปได้สูตรมายังไงดีกว่า
จากน้าที่โรงพยาบาลทำงานโรงพยาบาลสี่ราชครับพาไปดูผมก็ไปเป็นแบบเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรก็ดูก็มาเงี้ย
ครับ
จนเขาให้สูตรมา พอให้สูตรมาผมก็เอามาลองทำเอามาแจกอ่ะเอามาแจกที่บ้านแล้วก็ขายไปก็ทุกวันที่ผมจะขายผมต้องเช็คแป้งทุกวันเลย
ครับ
ก่อนขายทุกครั้งด้วยเป็นปี
ครับ
แล้วพอเริ่มทำไปผมก็เริ่มปรับแป้งขึ้น
อ๋อ
ปรับเพื่อคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ทั้งน้ำจิ้มด้วย
คือไปได้สูตรมาแต่ว่าเราก็ต้องมาปรับปรุงให้มันอร่อยขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ คือของเขาอร่อยของน้าเนี่ยอร่อยอยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่ไอ้ความเป็นผมเนี่ยผมว่ามันน่าจะตรงนี้หน่อยตรงนั้นนิดอะไรเงี้ย
อ๋อสูตรเดิมเป็นหอยทอดยังไงแป้งกรอบ
แป้งกรอบนุ่มนี่แหละแต่ของผมเนี่ย พัฒนาจนถึงนุ่มนุ่มแบบทอดมองเห็นนุ่มเลย
อ๋อคือโคตรนุ่มเลยว่างั้นเถอะ
ก็ มันก็
อร่อยอ่ะ
พอสมควร อร่อยเรียกว่าเย็นแล้วแป้งข้างนอกยังตึงในยังนุ่มอยู่แต่ไม่เละไม่แฉะไม่เหนียว
อืม อืม อืม
ที่ผมทำแป้งณปัจจุบันเนี่ย
ครับเดิมนี่คือขายเฉพาะหอยทอดเลย
ทอดอย่างเดียว
แล้วมันเริ่มมามีอส่วนมีผัดไทยมีอะไรไง
ก็เริ่มจากที่ลูกค้าถาม
ครับ
สองเราไปเดินตามห้างตามอะไรเอ๊ะเขามีเมนูแปลกๆเราก็ลองเลย
ครับ
ครับ
อ๋อคือก็ลองแล้วก็คิดค้นแล้วก็หาสูตรหาอะไรต่างๆนี่ขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ ครับ ผัดไทยนี่ก็ทำไม่เป็น
อ่า
ไม่มีความรู้เป็นพื้นฐาน
อืม
ก็ไปเดินดูตามห้าง
ครับ
แล้วก็มาลองทำลองผิดลองถูกแล้วก็ค่อยปรับ
อืม
วิธีดูเส้นยังไงวิธีทำน้ำผัดไทยยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าพี่พยุงเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเดินสายงานโอท็อปต่างๆเลยแล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดเลยทีเดียว
ครับ
เข้าร่วมประกวดโอท็อปอะไรยังไงฮะ
ก็ครั้งแรกเลยผมเข้าได้ระดับ3ดาว
ครับ
ระดับ3ดาว ไปขายที่เมืองทองบังเอิญปีนั้นเขามีประกวดร้านอาหารเจ็ดหกจังหวัด ผมก็เลยไปได้รางวัลที่1ภาคกลางมา
อ่า
รางวัล10,000
ครับ
เขาสุ่มมาผมไม่รู้ว่าเขาสุ่ม
อืม
มารู้จนคนที่มอบให้อ่ะ เขามานั่งทานหอยทอดหน้าร้านผมแล้วก็มีถือสมุดผมไม่รู้ไงเขาสุ่มเอา
อืม ครับ อ๋อ
ก็ถือว่า เป็นความโชคดี
อืม
ก็เลยทำให้มีแบบกำลังใจขึ้น
อ๋อหลังนั้นเรียกว่างานโอท็อปนี่ส่วนใหญ่พี่พยุงก็เป็นตัวแทนจังหวัดไปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับไปทั่วครับทั่วไปใต้ไปอีสานไปอะไรไปหมด
อืม อืมครับ
ไปต่างประเทศก็ไป
อืมนะครับผมไปต่างประเทศก็ไปเลย
ไปจีนมา
จีนนี่ก็ชอบทานอะไรคนจีน
พี่ผมเห็นมันกินดีจังเลยเนี่ยทอดไอ้กินผัดไทยกินอะไรพวกนี้เขาชอบนะจีนอ่ะจีนก็กินเอาสัวกินไม่กรอบกิน
อ๋อชอบนะ อ๋อ อืมแต่คือชอบอาหารไทยอยู่แล้วล่ะคนจีนนะ
ชอบ
อืม
ด้วยความเป็นคนจีน
มาถึงเรียกว่าทีเด็ดของพี่ล่ะไม่ว่าจะเป็นหอยทอดผัดไทยเนี่ยพี่เน้นเรื่องของวัตถุดิบอะไรยังไง
วัตถุดิบทุกอย่างที่ผมทำเลือกเอง
อืม
ต้องดีต้องดี
อืม
ทุกอย่างต้องดีหมดเลย
อืมผมเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นอะไรกุ้งนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
นะครับ ก็นึกถึงคนทานว่า คนเราอยากทานของดี เราก็ต้องทำหาของดีๆให้ลูกค้าทานแล้วมีความสุขเราก็ดีใจด้วย
อืม อืมนะครับและถ้าเกิดนึกถึงพยุงหอยทอดเนี่ยทีเด็ดสูตรเด็ดของพี่เนี่ยที่เหนือกว่าคนอื่นคืออะไร
ก็ต้องแป้งหอยทอดแป้งกรอบนุ่ม
อืมหอมหวนชวนรับประทาน
เวลาผมทอดกลิ่นหอมจริงๆเลยผมกล้าพูดเลย
แล้วก็ไม่อมน้ำมัน
ไม่อมไม่เลี่ยนไม่แฉะ
โอ
ไม่เห้นียว
อืมวันนี้เดี๋ยวจะสาธิตเมนูอะไรให้เราดูฮะ
ก็ ผมจะทำแป้งกรอบนุ่ม
อ่า
หอยโบราณ
อ่า
แล้วก็อาจจะมี ผัดไทยกุ้งสด
นะครับเดี๋ยวจะตัวแรกก่อนคือแป้งกรอบนุ่ม
แป้งกรอบนุ่มครับ
เดี๋ยวมาชมกันเลยครับเชิญครับพี่พยุงครับ
ได้ครับ
ใครที่กำลังอยากจะทำหอยทอดแป้งกรอบและดูสูตรของพี่พยุงนะฮะ
เดี๋ยวผม มีโครงการจะทำแป้งขายฉีกซองเทน้ำทอดเลย
ครับ ฮะ อันนี้คือการทำกระทะให้สะอาดก่อนใช่ไหมฮะ
กระทะเนี่ยพี่ถ้าเราใช้แป้งล้างสะอาดมากเลย เศษสกปรกเลยจะไม่มี
ครับ คือแป้งนี้พี่ผสมเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ ผมทำแป้งเอง แล้วก็ทั้งแป้งทั้งจิ้มทำเองหมด
อืมครับ เอาละครับ มีท่าตอกไข่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะฮะ ผมสงสัยมานานแล้วคนทำหอยทอดเคยโดนแบบน้ำมันอะไรลวกอะไรมั้งไหม
ไม่เหลือ
โอเค
บางทีทอดมันปุ๊ลูกตาก็มีพี่
อ๋อต้องโดนนะ
โดนครับโดน
โอเคโอเค
เราหลบไม่ทันพี่แบบ
นึกว่าจะบอกว่าไม่เคยโดนบอกไม่เหลือ
ไม่ใช่โกหกพี่อะ ทอดอยู่แบบมันปุ๊ไปเองอ่ะโดนลูกตาก็มีบ่อย
อ๋อครับ
ทำเป็นเอง ใส่ไปเลยก็ได้
เรียกว่าหอยเอ่ยกุ้งเลยนี่ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะใส่นี่ให้พี่เนี่ยทำหอยทะเลดูเลยก็ได้
นี่หมึกฮะ เวลาใช้ไฟนั่นไฟแรงไหมครับ
ไฟน่าจะเป็นไฟที่แรงมากไม่งั้นทอดกำลัง ทอดถึงหลายสิบจานทำไม่ได้
อ๋อ
แรงแต่เราต้องคุมไฟเอา
ครับ อืม
ผมทำหอยทะเลที่ทานเลย
ครับ
พี่เดี๋ยวพี่สังเกตนะผมทอดเนี่ย พี่สังเกตไหมผมทอดไปใส่น้ำมันเรื่อยนะ
ครับเพื่ออะไรฮะ
แต่เวลาผมขึ้นแล้วพอทันทีผมปิดไฟมันจะแห้งหมดเลย
อืมคือจะไม่อมน้ำมันเลย
ใช่ครับแล้วว่าผมทำถั่วงอกแบบพี่ทานได้
ครับ
ถั่วงอก ผมทอดแค่ทำแค่สะดุ้ง มันจะสุกกรอบแล้วหวาน
อ๋อ อื
ที่ผมทำเนี่ย
ม ครับ
จะไม่เละไม่แฉะ
คือทุกอย่างต้องพอดีเลยว่างั้นเถอะนะฮะ
ใช่
นี่มาจากประสบการณ์ว่างั้นเถอะกว่า20 ปี
ก็ใช่พี่เราก็เรียนรู้เอาไม่ได้เก่ง
ครับ ในตอนนี้คือได้กลิ่นเลยนะฮะแหมถ้าทีวีท่านผู้ชมมีกลิ่นได้เนี่ยคือ จะหิวข้าวทันที
ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ทำงานเหนื่อยแล้วเราต้องไปเที่ยวกัน เที่ยวกันเที่ยวกันเที่ยวกันนะเธอ เที่ยวปลอดภัยรับรองอุ่นใจแน่นอน ไม่ไปตอนนี้และจะไปตอนไหน อย่าปล่อยป่าเขาและทะเลต้องเหงา จะไปวันเสาร์หรือจะรอหยุดยาว กันแล้วแต่เธอจะเอายังไงไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โยอยากไปเที่ยวก็ต้องได้ไป จะท่องเที่ยวธรรมชาติก็ไป จะเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตภูมิปัญญาไป ภาคเหนือขึ้นไปแอวลมหนาวแล้วไปนอนดูดาวกินข้าวซอยบนดอย ไปภาคกลางไม่ต้องรอวันว่างออกไปดูวัดวังชิมกุ้งแม่น้ำตัวยักษ์โยไปล่องใต้เกาะไหนก็เที่ยวได้จะฝั่งทะเลหรือฝั่งเมืองก็เที่ยวเพลินเที่ยวง่าย ไปอีสานบ้านเฮาจะลำซิ่งหรือตำซั่วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจัดเต็มจัดให้ ไม่ไปตอนนี้และจะไปตอนไหน อย่าปล่อยป่าเขาและทะเลต้องเศร้า จะไปวันเสาร์หรือจะรอหยุดยาว กันแล้วแต่เธอจะเอายังไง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  ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
นี่คือเมนูอะไรนะครับพี่
มังกรลุยไฟครับพี่
มังกรลุยไฟ
ใช่
ฟังแต่ชื่อนี่อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะฮะ
ครับ
เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับ
ผู้ที่ไม่ชอบทานแป้งเลย
ครับ
อันนี้ผมคิดเองนะ
ครับ
ลูกค้าถามว่าพี่ยุงมีอะไรที่มันแบบไม่ต้องใส่แป้งไหม ผมก็นั่งคิดของผม
คิดมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้คิดพักนึง ทำแล้ว ลองทำแล้วลองอะไรเงี้ยแล้วก็ชิมเอง
ครับ เราจะดูกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
มันก็
มังกรลุยไฟ
ที่เมนูเนี้ยเหมือนไม่ยากแต่มันยากที่เทคนิค
ครับ
ครับเดี๋ยว รอไฟ
รอไฟ ตอกไข่ใส่ลงไปก่อนว่างั้นเถอะตอนนี้เป็นเหมือนไข่เจียว
ใช่ ง่ายๆมากเลยพี่นะไม่ยาก
แล้วก็ใส่กุ้งตามลงไป
ใช่ง่ายเลย
ปลาหมึก
นี่ดิพี่นี่
แล้วก็นี่คือ
เนี่ยหวานเจี๊ยบ
มันคืออะไรครับเนี่ยห
หอยแมงภู่อันเนี้ยมาจากของด่าน
อยแมงภู่คลองด่าน
เนี่ยเจี๊ยบเลยพี่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันไม่ใส่แป้งต้องหอยเงี้ยทำ หอยตรงนี้มันจะมีความหวานในตัวไม่เหมือนหอยนิวซีแลนด์
ก็คือจะเห็นว่าไม่มีแป้งใช้ไข่เป็นหลักว่างั้นเถอะ
ใช้ไข่เป็นหลัก ยิ่งบางคนชอบทานกับเป็นกับแก้มได้ เป็นกับแก้มได้พี่นะ
ครับเป็นกับแกล้มสำหรับคนที่ชอบดื่ม
ชอบ คนที่ชอบดื่ม
แต่ผม ไม่ดื่มแต่ก็ชอบทาน
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชิม3จานนี้กันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับมาแต่ละจานนี้น่าทานมากเลยนะฮะ
ครับ
จานนี้คือ
แต่นี้ใช่ไหมพี่
ครับ
หอยโบราณ
นี่หอยโบราณแป้งนุ่มเหนียวนุ่ม
เห นียวเหนียวเหนียวนุ่ม
เนี่ยฮะ
แป้งกรอบนุ่มวันนี้เป็นแป้งดั้งเดิมของพยุงหอยทอดเลย
และนี่ก็คือมังกรลุยไฟ
มังกรลุยไฟ ครับ
เดี๋ยวเราจะลองชิมแต่ละเมนูก่อนนะพี่นะอันนี้แบบดั้งเดิมก่อน
ครับ
โอ้โหเป็นไง
พี่ชิมหอยนะ
จะชิมหน่อยนะ
หอยเนี่ย มันจะอุ้มแป้งมันจะหวานนะ
ครับแล้วก็ทีเด็ดก็คือเห็นบอกว่านี่ทำเองเลย
ทำเองครับพี่
อ๋อคือใครมาขอซื้อสูตรได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ต้องขอซื้อสูตรเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มขายละ
<laughs> นี่คือแป้งเหนียวนุ่มนะฮะ
ครับ มันจะ นึบนึบเห็นไหม
นึบๆนะ
นึบนึบ
แล้วนี่ก็อร่อยจริง เยี่ยมนี่คือ
นี่ครับพี่ อันนี้แป้งดั้งเดิมเริ่มแรกเลยฮะกรอบนุ่ม แล้วก็จะแห้งไม่เป็นไตไม่เหนียว
เสร็จว่าไม่อมน้ำมันด้วยนะ
ครับพี่
เจอกุ้งนี่ต้องเอากุ้งซะหน่อย <laughs> กุ้งใหญ่อย่างนี้ทุกจานเลยไหมครับ
ใช่แต่บางวันมันก็มีไซส์เล็กพี่บางทีผมก็ซื้อตุนไว้
แป้งกรอบๆอ๋อ
ซื้อแล้วก็น็อกน้ำแข็งไว้พี่
กรอบจริงแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
ครับ
แบบไหนขายดีกว่ากันทุกวันนี้
อันนี้ดี
อ๋อคนชอบกรอบๆและสุดท้าย
ครับ
นี่ก็คือคนที่
ไม่ชอบแป้งเลย
คือเน้นเป็นไข่เลยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะนี่ไข่
ครับเป็นไข่
แล้วทีเด็ดของพี่บอกนี่คือหอยจาก คลองด่าน
หอยของด่าง ตัวแดง
หวานเจี๊ยบเลยฮะ
หวานหวานหวานครับสดมาก
ทานหอยก่อนเลย
น้ำหวานมันยังอยู่นะพี่นะ
ครับ แหมอร่อยจริงๆเน้นอีกครั้งว่าหอยทอดของพยุงเนี่ยมีจุดเด่นกว่าที่อื่นยังไง
กรอบนุ่ม หอมหวนชวนรับประทาน ไม่อมน้ำมันไม่เลี่ยน ต่อให้เย็นเย็นแค่ไหนก็ไม่เละไม่แฉะไม่เหนียวไม่เป็นไต อันนี้ confirm เลย
confirm ว่างั้นเถอะทุกวันนี้มาเปิดร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
โอ้ดูเส้นบ้านใหม่ ที่มันจะไปทางบางกะเปรี้ยวครับ
ครับ
ครับ
เปิดเนี่ยกี่โมงกี่โมง
11 โมงถึง 3 ทุ่มทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันครับ
ไม่หยุดเลย
ก็วันไหนวันเมื่อยก็หยุดเอง
วันไหนตื่นสายก็เปิดช้าหน่อย
เช้าเกิดเช้าหน่อยจังวันนี้ก็ยุ่งมากครับ
ครับเนี่ยฮะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาชิมเพื่อจะได้ เป็นไอเดียนะ
ครับ
พี่นะในการที่จะไปประกอบอาชีพหารายได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคโควิดแบบนี้ก็ลองมาได้ฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทรารับรองว่าหอยทอดร้านนี้นั้นไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับกับหอยทอดพยุงหอยทอดบ้านริมน้ำเจ๋งจริงๆครับและนี่คืออีกหนึ่งช่องทางรวยของเราในสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมครับอาจจะไม่รวยในวันนี้แต่ขอให้หนี้สินน้อยลงก็ยังดีช่วงนี้ผมกับพี่พยุงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ บ้านริมน้ำครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่กำลังท้อถอยในชีวิต ผมก็อยากจะพูดจากประสบการณ์คนเราเนี่ยชีวิตมันมีขึ้นมีลง แล้วก็หนทางที่ช่องทางทำมาหากินเราเยอะไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียลทางออนไลน์ค้าขายต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญผมว่าขออย่าให้เราท้อถอยหมดกำลังใจให้ต่อสู้ สักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จอย่างผมเนี่ย ผมทอดหอยมา25 ปี26 ปีแล้ว จากขายข้างทางแล้วก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะขายหอยทอดได้ ทุกวันนี้เป็นหอยทอดโอท็อป พยุงบ้านริมน้ำเป็นตัวแทนของจังหวัดฉะเชิงเทราเวลามีงานโอท็อปทั่วประเทศก็ยังไปได้มาถึงทุกวันนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
รสชาตินี่แป้งเขากรอบมากเลยครับหอยพยุงหอยทอดเนาะ ทั้งสดทั้งใหม่นะโดยเฉพาะกุ้งเป็นกุ้ง นะ หมึกเป็นหมึกคือชิ้นใหญ่ๆนะครับพี่พยุงไปคัดเลือกมาจากตลาดเองนะครับอันนี้ขอรับรองว่าอร่อยจริงๆครับ
ก็อยากให้ลองมากินนะคะเพราะว่ามันก็จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าด้วยความว่าวัตถุดิบอะไรเขามันก็จะแบบ ครบมากกว่าแล้วก็แบบมันก็ใหญ่มากกว่าที่อื่น